Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ซึ่งพระพุทธศาสนาถือเป็นมรดก มรดกของชาติ พระสถานเช่นกัน ครับขออนุญาต เรียนเชิญท่านผู้เกียรตินะครับ รอความพร้อมที่จะเข้าสู่พิธีการ ครับขอการพระวชิรสิทธิกรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่วัดเดชานุ พลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงท่าน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้เป็นเจ้าภาพต้อง ขอบพระคุณในน้ำใจของทุกท่านนะครับที่มาแสดงความ ขอให้มีหลายหลายล้านการเงินพัน ขอให้มั่นคง เรียกได้ว่าขอได้ไหว้รับ ครับเนี่ย คงไม่มีคนมากราบท่าน ล้นฟ้ามัวดินนะตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยแสดงว่าหลวงพ่อท่านขอได้ไหว้รับจริงๆนะ นอกจากหลวงพ่อวัดไร่ขิงแล้วนะคณะสงฆ์ ครับขออนุญาตเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้านั่งณเก้าอี้รับรองได้เลยนะครับขออนุญาตที่จะได้เตรียมเข้าสู่พิธีการ พระอารามหลวงองค์ประธานสงฆ์ ด้วยความเคารพยิ่งนะครับและถวายทางบุญกุศลมงคลสมัยจุดธูปเทียนประกอบพิธีจักรีชัยน้อมกราบไหว้องค์พุทธปฏิมาเรียนเชิญท่านผู้มี ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมยังพันเตวิสงวิสงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจ
ฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสมาธิยามิ
ปานาติ
กาเมสุมิจฉาจารา
เนนวิธิมิโหมิเตชวา จะปาลานังปณิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลโมตมาสิตาลยาวาจาเอตัมมังคล
ลัง
รติวิร
เตปาปามาจปานาจะสัญญโม
อัปปมาโตวันสันตุนทีจกตัญญุตากาเลนะธรรมาสยานา
คเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเต
นาโตอิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยังอาติวาจโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยาสุจยัมเมสีเสปะวิโภคะเลอภิเสเกสัมโหติตังสุขโนสุโหโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปรา กายกรรมังวาจากรรมังปตาปินังปตาปินังมโนกัมมังปฏิทิ อาวันตุ
สาธุเจ้าประสงค์ ซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสาครมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่เจ้าวาดวัดเจษฎาราม จังหวัดสมุทรสาครผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้เป็นเจ้าภาพนะครับพร้อมด้วยผู้บุญผู้บารมีคุณนภิชาคล้ายคลึงท่านอุปนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจประเคนเครื่องเทธรรมวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจิวรานิ กับลำดับแรกนี้ครอบครัวนะ น้อง สาธุ สาธุ อัคสถาตาลปเตปุณังคังผู้ถวายของอันเลิศย่อมได้รับอานิสงส์อันเลิศ ท่านผู้เป็นเจ้าภาพนะครับได้จัดเตรียมเครื่องเทธรรม พร้อมด้วยเครื่องสังฆทานโดยเฉพาะผ้าไตรนั้นได้ จัดอย่างประณีตทีเดียวนะผ้าเนื้อดีน้อมถวายคณะ เมตตามอบหลวงพ่อวัดไร่ขิงจำลองเก้านิ้วนะ ครับและขอลำดับนี้นะครับ มหาสังฆทานการบุญใหญ่ จตุปัจจัยพรั่งพร้อมน้อมถวาย กำไรสดใสทุกท่าน ท่านที่ปรารถนายศเลื่อนเงินเดือนขึ้นปรารถนาทำมาค้าขายก็ขอให้ได้รับความสำเร็จตามความปรารถนาโดยทั่วกัน ท่านผู้มีเกียรติผู้ร่วมพิธีนะครับทุกท่านเพื่อเป็นบุญกิริยาร่วมกันในส่วนปฏิภาณมัยนะขออนุญาต ครับอนุโมทนาสาธุจะได้ร่วมถวายพระทหารวันนี้นะครับท่านเจ้าภาพ เดี๋ยวท่านที่เหลือได้ได้หมดทุกท่านนะครับ ขออนุญาตเพื่อเพื่อเพื่อกระชับลำดับขั้นตอนนะ เดี๋ยวรับพรจากพระสงฆ์ อ่ะครับ เดี๋ยวไปรับที่หลังนะได้ ด้านข้างนะเตรียมกรวดน้ำรับพรจากพระสงฆ์ในช่วงนี้เลยนะครับ
ปะริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินัง
โกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิ
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เอ่อ
ครับหนึ่งสองสาม ได้ครับ
เชิญคณะเจ้าภาพทุกท่านนะครับนั่งที่โต๊ะ ถ้าโต๊ะไม่พอก็ข้ามหลุมเลยครับ กระทะขาวก่อนอะไรก็ได้ ให้ผู้รับประทาน ได้พิจารณาภัตตาหารเพิ่มเติม นิดหนึ่งนะครับตอนนี้ท่านเจ้าภาพ ได้เตรียมภัตตาหารมาเตรียมพระมาก็นิมนต์ฉลองภัตตาเลยนะครับ
ถ่ายภาพครับหนึ่ง
ที่ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่เจ้าวัดเจ็ดสถานพระรามหลวงจังหวัดสมุทรสาครเชิญ สาธุขออนุโมทนาสาธุกับท่าน นายกกรวดน้ำรับพรให้กับ ปัจจุบันยาสาราสี่สามเยอะมาก เยอะจนเขาบอกว่าต้องเริ่มการ กำลัง อิทิตังตามเทวะสุขันสุขันเทวะสุขันโต สัพเพสุขัน คุณโยมนักศึกษา ไปถึงได้แจกทุน
พี่ถอยอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงค่ะ ขออนุญาตนะคะกล้องนี้เก็บหมดนะคะนับหนึ่ง สอง สาม
ต้องหามือถ่ายมาด้วยนะเออหามือถ่ายมาด้วย
ครับผมหนึ่งสองสามอีกภาพนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อีกภาพครับหนึ่งสองสาม
เฮียหนุ่มเข้าไป ขอเฮียหนุ่มด้วยขอเฮียหนุ่มด้วย โตไม่มีรูปเฮียหนุ่มได้ไง
ท่านเป็นลูกของพ่อนิติ พลเอก นะ ก็เรียนยินดีต้อนรับ
Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.